สวัสดีค่ะ ทราบหรือไม่คะว่า เราสามารถลงทุนสินทรัพย์อะไรได้บ้างในโบรกเกอร์ XM มาติดตามไปพร้อมกันค่ะ เราสามารถลงทุนได้ในตลาด Forex การซื้อขายเงินตราต่างประเทศ เป็นวิธีที่นิยมในการลงทุนที่ XM โดยสามารถทำการซื้อขายได้กับคู่เงินหลากหลาย เช่น ยูโร USD GBP USD USD JPY การซื้อขาย CAD Contract ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการลงทุนที่ให้คุณซื้อขายตามราคาของตลาดโดยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสิทธิ์จริง ๆ ตลาด CAD ที่ XM รวมถึงหุ้น สินค้า ดัชนีและเงินทอง การลงทุนในหุ้น XM ยังมีการเสนอการลงทุนในหุ้นของบริษัทในตลาดหุ้นโดยตรง ทำให้คุณสามารถเลือกซื้อหุ้นจากบริษัทชั้นนำได้ การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล XM มีการเสนอการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล เช่น Bitcoin Ethereum Litecoin และอื่น ๆ ให้คุณลงทุน การลงทุนใน ETF XM ยังมีการเสนอการลงทุนใน ETF หรือกองทุนรวมแลกเปลี่ยน ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกในการลงทุนในตลาดหลากหลายประเภท และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ